สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่ก็จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งนี่เราก็จะมา reaction Black Clover นะครับผมใน อี พี ที่ ห้าสิบสาม หรือตอนที่ ห้าสิบสามนั่นนะครับผมโอเคครับ ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่พวก เอ่อหน่วยลูกอรุณสีทองนั้นตบ ตบอาณาจักรไดอามอนไปสามหน่วยนะแบบชิวๆอ่ะเออแบบ แบบยังไงเขาเรียกว่า ไม่ได้เหนื่อยฮะคือแบบเออเหมือนสู้ธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยเออคือแบบไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นอ่ะเออ ก็เก็บไปได้สามหน่วยแล้วเนี่ย สงสารสงสารหน่วยไดมอนด์แบบอุตส่าห์บุกมาขนาดนั้นแล้วนะเออ โอเคโอเคแล้วก็รู้สึกว่าตอนท้ายของคลิปที่แล้วรู้สึกว่า ยามิจะไปถามหัวหน้าหน่วยลูกอรุณสีทองเนาะบอกว่าเฮ้ยให้ช่วยเปิดหน้ากากหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ เพราะยามีค่อนข้างที่จะเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่บอกไว้เนาะ โอเคผมเลยคิดว่าต้องมีประเด็นอะไรแน่ๆเกี่ยวกับ ใบหน้าของหัวหน้าเขาอย่างเงี้ยเออ โอเคครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
その腕、大丈夫なのか？
อ๋อเพิ่งมาถามตอนนี้เลยนะ
ないないない、問題ない。
โอ้โหอย่าอย่าเบี่ยงแรงเดี๋ยวกระดูกมันเคลื่อน
相変わらずめちゃくちゃしてるようだな。少し会わねえうちになんかでかくなってねえか。
อ๋อมันสูงขึ้นอีกเหรอวะ
何よ、私といるときはいつもスーンとしてるのに。
ああ、よん、ごセンチ伸びた。
โอ้โหมึงสี่สี่ห้าเซนเลยเหรอ
俺も明日にはにじゅっセンチでかくなってお前を見下ろしてやる。
ยี่สิบเซนมันเป็นไปไม่ได้หรอกหนึ่งวันนะ
何やってんのよ、ユノ。ユノ、一体何なのよこいつは。
อ๋อ อ๋อยังไม่รู้จักอัสตาใช่ไหม
ああ、またスーンってしてる。
<laughs>
ユノのあんな顔初めて見た。あれがシルフの力。
อ๋อ โอ้โห อัสตาดันคิดอย่างนั้นอีก
以前一緒に暮らしていたやつだけど。
อ่า
暮らしてたって。
ฮะ
一緒に食事したり勉強したり、
ฮะ
一緒の布団で寝たり、一緒の風呂も入ったな。
โอ้โห มันก็น่าจะธรรมดาปะ
お久しぶりです。あの、その節は私のご飯を助けていただきありがとうございました。
<laughs> เฮ้ยทำไมหน้าตอนนี้มันดูเป็นผู้ใหญ่จังวะ
ああ、あの時の。
เอาวะยูโนจำได้ด้วยนะเว้ย
戦いの後のおやつどうぞ。
どうも。
あ、ちょっとアラザンをサービスしちゃうのだ。
โอเคโอ้ยมันเยอะไปเปล่าวะ
ユノに明らかにデレデレして。
<laughs>
私チャーミーです。ユノくんと呼んでもいいですか？
どうぞ。
大丈夫そうね、シルフの勘が言ってる。
อ่า
あの時は急に押し倒してしまってすみませんでした。
โอ้โห สิว อุ้ยดึงกันเลยเหรอ
さては姑息な魔法でユノをたぶらか。あ、なんだこの生き物。お前おいしいか？
<laughs> จะกินซะละ
ユノは私のものなんだから。
เอา
が緊張とは聞き捨てならんね。私のセクシーに魔法など無用
<laughs>
のお子ちゃま体型のデコっぱち。な、にゃにお、そっちこそお子ちゃまのデコっぱちではないか。
มันไม่ใช่เด็กประถมเลยครับมันไม่ใช่มนุษย์แล้วมันตัวแค่นี้นะ
変
โอ้โห
フライにして食べてくれるわ。
おい、楽しそうだな。任せてくれ。どれ？
<laughs> อ๋อ
黒の暴牛のフィンラル先輩だよ。これはこれは兄さんじゃないですか。
อ่ะฮะ
こんなところでお会いするなんて。ランギルス。
น้องมันใช่ป่ะ แลงกิส
ろくに戦いもしない一族の恥さらしが
อื
戦場に何の用ですか？何ですかあの失礼なやつは。俺の弟だよ。
ม โอ้
金色のヨーク、ランギルスボード副団長だ。
เอาลองหัวหน้าหน่วยอะยศมันยศมันสูงไปเนี่ย โอ้
僕がボード家当主を継がなきゃいけなくなりそうじゃないです。フィンラル先輩はすげえぞ。
ย เอ้ย
フィンラル先輩がいたからこそ敵を倒すことができたんだ。
น้องมันไม่เชื่อหรอกมั้งพูดอย่างนั้นไป
珍しく少しは役に立ったんで。
เจ็บว่ะเจ็บว่ะไอ้ไอ้นี่
いいんだ、スタ君。
อ
本当のことだからさ。
ืม
<laughs> いつから黒の暴牛は託児所になったんですか？
เอา
兄さんはそんな子たちの子守。
เอา
悔しくはないんですか？
大人の女性の魅力
俺は子供じゃねえ
教えてやろうか。
<laughs>
ランギルス、俺のことはバカにしても構わない。だが、うちの団員のことはバカにするな。
เออบ้าอย่าลามดิ อ๋อฮะไอ้เมือกเหรอ อุ้ยมันจับประชาชนไว้ด้วยวะ
白鳥のメンツにかけて貴様の首は持って帰るぞ。
โอ้ครับครับ
あらら、まだ生きてたのか。あれじゃあ僕の空間魔法が周りの民間人にも伝わってしまうね。
ใช่ ผมกลัวว่าไอ้ไอ้แรงกิสมันจะไม่สนใจประชาชนนะดิแล้วฆ่าแบบไปเลยเนี่ย
迷っている暇はないな。国のために彼らには尊い犠牲になってもらおう。待てー！何国民を見捨てようとしてんだ。
ว่าละ เออ
魔法騎士なんだぞ。放っておいたらもっと犠牲者が出るだけだよ。
มันก็ถูกตรงนี้ผมพูดมันก็ถูกแหละ
フィンラル先輩、ジャンビパイセン。あ
ラジャー。
見てろよユナ。
ถ้าอัสตาแขนปกติอะ ชิวๆแต่อัสตามันแขนไม่ปกติตอนเนี้ย
羊のモコモコクッション。
โอเคจะจะพุ่งเข้าไปตรงๆเลยป่ะผมว่า โอเค โอ้กัดดาบเอาเหรอ โอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เป็นอันนี้คงช็อกนะวันเนี้ยสองรอบมาเจออย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยพี่ฟินโลแม่งซับตัวซับดีนี่เอง อืม เยี่ยม โอ้ save ดีแล้วถ้ายูโรไม่รับแขนน่าจะหักเพิ่มอยู่แหละ
借り作っちまったな、ユノ。相変わらず。確かに俺はお前には勝てないけど、黒の暴牛は金色の夜明けに必ず勝つ。
โอ้
ああ。
俺、自分の直感信じちゃう人間なんだ。
อ๋อเนี่ยต่อจากตอนที่แล้วปะ
その仮面、取ってくんね。
あまり人に見せられる顔じゃないんだ。
อ๋อเป็นไรอ่ะ
<laughs> 大丈夫大丈夫。絶対笑わないから。
分かっているよ、ヤミ。君は疑っているんだね。
อ
私が白の魔眼の当主なのではないか。
ื ม <laughs> ใครๆเขาก็สงสัยกันอ่ะ
違う魔法なのになぜかどうにも引っかかる。
อ๋อใช่
体格、声色。
มันเออลักษณะมันคล้ายๆกันใช่ปะ
戦場で出会って、それからたまにまた戦場で共に戦って、
อืม
そんで同時期に団長になった。別にお前とは仲良かねえけど、なかなか古い付き合いじゃね
อ่า
え。見してくれよ、顔。
いいだろう。
โอ้โอ้อะไรอ่ะรอยแผลเหรอ
戦場でか。
いや、生まれつきだよ。
อ๋อ
呪われた子だと呼ばれていた。
มันเกิดจากอะไรวะ
私はとある貴族の落とし子で、八つになるまで形骸界の地で暮らしていた。
อ๋อ
だが、その貴族の跡取りがいなくなると、私はその家に跡取りとして迎え入れられ、
โอเค
私の顔は忌み嫌われ、
อื มเข้าใจเข้าใจ
さらに義理の母からはひどい虐待を受けた。
โอ้
私には地獄のような日々だったよ。
ทำไมมัน dark จังวะ
ユリウス様と出会った。
อ๋อ
あの方は私の見た目など気にせず、その力のみを見てくれた。
อืม
君、今の魔法は何
<laughs> ไปเห็นตอนนี้เขาฝึกเหรอ
何より君の優しさが全てを守ろうとしているようだ。
อ๋อ
君、ぜひ魔法騎士団に入りなよ。
อ่ามันชวนไปทั่วเลยเนาะคนนี้ก็
魔法騎士団なんて
อ่า
考えたこともなかった。でもこの顔じゃ。
君が気になるというのなら、このマスクをあげよう。
อ๋อหน้ากากนี้มาจากจุดนี้ที่ใส่อ่ะ
ユリウス様、これはあまりにもダサいです。
เฮ้ยมันดูเท่นะ
渾身の出来なのに。
嬉しかった。この人のためにグリモワールを捧げようと思った。
โอ้โห
顔の造形も奴に似ている。
อ๋อ
あの傷跡からは魔力のかけらも感じられ
อืมก็ไม่ได้ใช้แบบเป็นเวทแผลปลอมเนี่ยเนาะ
こいつの気が嘘をついていないと言っている。
อ๋อ
他人の空にだったか。
อืมคงเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหม แต่เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะเพื่อน
バンジャンス団長、ダイヤモンドが撤退を始めました。
分かった。逃げる者は追わなくていい。負傷者の治療を優先してくれる
โอเค
わかりました。
捕虜連行ならうちに便利な奴らがいるぜ。よし、
อืม
ほどほどにね。
誰か可愛い子ちゃんが俺の噂をしている。
ไม่ใช่สาวสวย กล้ามโตด้วยประเด็นอะ
じゃあな、ユノ。ああ、じゃあな、スター。落ちたもの拾って食べるなよ。
<laughs>
連絡先とか聞いてもいいですか？
โอ้โหขอยันที่อยู่เลย
夜のこの泥棒だぬき。次こそはフライにしてやる。
今更だけど言ってしまった。最低の段が最強の段に喧嘩売ってしまった。ああ、早く剣の修行して。
โอ้โห
もっとユノくんと喋りたかった。
โอเค
まあまあ、これでも食べんさい。
อ่า
うんちょもうんちょ。
มันจะกินหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย
うまい。
เอาไปมามันกินกันเฉยเลย
仲良くする相手を選んだ方がいいよ、ユノ君。あんな奴らといて恥ずかしくないのかい？
เอ้า
なぜです？は？一度もそう思ったことはないです。
โอ้
ライバル？あんなのが何か二人で競ってるものでもあるの？
あんなあっさりした別れ方でよかったの？古い友人なんでしょ？
どうせまたどっかの戦場で会いますよ。
อืม
だって俺たちは目指してますから。魔法帝。
ผมว่านี่ขำแน่นอนเลย
下民の君たちには恥ずかしいなんて感情はないのかな。
ユノをバカにするのはこの私が許さないわよ。
เออ
下民が魔法帝になれないという決まりなんてない。
ใช่ใช่ มีแต่ความคิดของตัวเองนั่นแหละ
時期の夜明けの団長になり
โอ้โห
副団長の僕は眼中にないってことね。ユノ、こっちは片付いた。負傷者の手当も完了だ。
แม่งเอ้ยเพิ่งทะเลาะกันไปสับๆเลย
ご苦労だった。壊れた建物の修復や避難所の建設もさっき。
ใช่
はい。
ダイヤモンド王国、どうも本気で侵略しようとしたわけでもなさそうだし。
อ๋อ ไม่ใช่ในการลุกรานจริงๆเหรอแต่มันก็จัดเต็มเหมือนกันนะมาสามหน่วยอย่างเงี้ย
なるほど、シルフが攻撃的な空間魔法に、ほう、他人の魔力を世界中
โอ้มันเก็บข้อมูลเหรอ
昭は役に立ったか。
โอ
これからは我々魔導戦士の新しき章の時代なのだから。
้ โอ้เข้าใจเข้าใจแล้ว อ๋อไอ้เพชรก็อยู่ด้วยเนี่ย โอเคครับขอพูดเกี่ยวกับ ตอนท้ายคลิปเมื่อกี้ก่อนเนาะที่แบบว่าที่จุดที่แบบจักรพรรดิเวทมนต์เขาบอกเนาะว่า เหมือนพวกอาณาจักรไดมอนด์เหมือนไม่ได้มาอยากโจมตีพวกเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนมันจะมีเจตนาอื่นนี่เนาะ ซึ่งจริงๆเราก็ได้รู้แล้วตอนเมื่อกี้ที่เขาบอกเมื่อกี้เนาะแบบว่าเหมือนพี่สโมกแกจะไปรายงานให้กับจักรพรรดิของฝั่งแกหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะบอกว่า คนนี้มีความสามารถอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนาะเออเหมือนจะเอาไอ้สามหัวหน้านั้นแบบ มันแบบมันหมดยุคแล้วเขาจะแบบหมายถึงว่ามัน ก็ได้แค่เนี้ยมันไม่เก่งกว่านี้แหละเออแบบให้มันไปตายๆซะอย่างเงี้ยเออ อ๋อนี่คือเหตุผลที่หัวหน้ามันกระจอกมันใช่ไหม เข้าใจเข้าใจแล้วก็ให้มันแบบไหนๆก็จะหมดประโยชน์แล้ว ให้มันไปแบบ เก็บข้อมูลให้หน่อยเงี้ยเนาะเออ ซึ่งก็ได้ข้อมูลว่าเวทพึกษาสาเวทข้ามมิติอะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่ที่ผมอ่านเมื่อกี้นะ โอเคก็มีประมาณนี้เนาะแล้วก็ โอเคโอเคขอพูดเกี่ยวกับ ตอนที่แบบ ตอนที่เขาจับตัวประชาชนนะป่ะไอ้เวทหอยทากที่มันจับตัวประชาชนไปแบบ อย่างนั้นนะเออ คือผมก็เข้าใจไอ้คนที่ชื่อแลงกิสนะเอาตรงๆมาผมก็ไม่ได้คำว่าความคิดเขาผิดเท่าไหร่นะถ้าพูดตามตรงเนาะ แต่มันก็ไม่ได้ถูกใช่ป่ะล่ะเออ เพราะว่าอัสตาเขาพยายามที่จะช่วยประชาชนแต่ไอ้นั้นบอกว่าแลงกิสมันก็พยายามที่จะช่วยแต่แบบแต่แบบว่ายังไง เออถ้าเกิดใครโดนไปก็โทษด้วยนะแต่ ถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนี้มันอาจจะ อาจจะเป็นเยอะกว่านี้จากแค่ตายคนสองคนอาจจะตายเป็นสิบเป็นร้อยเลยก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ ก็ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นใช่ป่ะล่ะ ซึ่งความคิดนี้มันไม่ผิดนะเว้ยถ้าเกิดว่าสถานการณ์นั้นมีแค่เราคนเดียวนะที่อยู่ตรงนั้นนะ แต่มันมีอัสตาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถามเขาคนเดียวเฮ้ยช่วยได้เปล่าเงี้ย ใช่ไหมล่ะถ้าลองถามดูสักนิดก่อนก็ค่อยว่ากันเนาะแต่แบบมันไม่ลองถามเลยอัสตาก็บอกว่า ใจเย็นใจเย็นนี่ประชาชนเราอยู่ในนั้นนะเราก็ต้องไปช่วยดีเงี้ยเนาะเออ เลยได้คอมโบวสานกันสามคนแบบดีดีอืม โอเคซึ่งเวทข้ามมิติของ แลงกิสของคนที่ชื่อแลงกิสน้องของฟินโลคนนั้นอะ เวทข้ามมิติโคตรแรงเลยผมมองเงี้ยเห็นไหม เอาแค่ตวัดอย่างเงี้ยมันมันก็หายหายไปเลย แต่ของฟินโลมันเป็นการปล่อยแล้วก็แบบการค่อยๆทำให้สิ่งเขาเรียกว่าไงค่อยๆเอาของยัดใส่ยัดใส่ใช่ไหมล่ะไม่ใช่แบบการปาใส่อย่างนั้นอ่ะ ซึ่งก็ใช้คนละแบบนะผมว่าเนาะ โอเคโอเคก็เข้าใจเข้าใจ โอเคแล้วก็มีประเด็นตอนที่ยามิคุยกับคุณที่ชื่ออะไรวะ แลนดิส ชื่อแลนดิสบอกว่าแลนเจส โอ้ช่างเถอะช่างเถอะหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองคนนั้นแหละเออ ที่คุยกันเกี่ยวกับเรื่องเปิดหน้ากากอะไรเงี้ยที่เขาบอกว่าที่หัวหน้าหน่วยคนนั้นบอกว่าเนาะที่จริงการที่ฉันใส่หน้ากากเหตุผลไม่ใช่หรอกเพราะว่าหน้าตามันมีแบบ รอยแผลเงี้ยเนาะคนเขาเลยเกลียดกันไม่ยอมรับกันอะไรอย่างเงี้ย เออคนเขาว่าฉันเป็นเด็กต้องสาปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละ ก็เลยโดนรังแกโดนทำร้ายสารพัดเนาะพอตอนแบบมาอยู่เขาเรียกว่ามา มารับหน้าที่ตำแหน่งเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนอะไรเงี้ยก็โดนแม่เลี้ยงรังแกอีกอะไรเงี้ยเนาะเออ ก็น่าสงสารเหมือนกันนะ โอ้เพราะว่าไอ้ด้วยนี่มันเป็นยุคสมัยของเวทมนต์เนาะผมก็คิดว่าไอ้การที่เราแบบเกิดมามันมันมีอะไรพิเศษต่อคนอื่นหน่อยๆอะ เขาจะมองว่าเราเป็น สิ่งต้องสาปนี่คือสิ่งที่ผมคิดนะเพราะว่าเขาเกิดมาเขาก็มีแบบรอยแผลเป็นตรงหน้าอย่างนี้ใช่ไหมล่ะคนเขาก็ต้องคิดว่าต้องโดนสาปอะไรมาแน่ๆในชาติที่แล้วอย่างนี้ป่ะผมก็ไม่รู้นะ โอเคแต่ยามิก็บอกว่าเออสิ่งที่เขาพูดแบบเป็นความจริงเพราะว่ายามิสัมผัสได้นะด้วยพลังคีอะไรก็แล้วแต่เถอะ แล้วก็ บอกว่าที่แผลตรงหน้าก็ไม่ได้แผลปลอมด้วยอย่างเงี้ยเนาะเออ โอเคแล้วก็เหมือนตอนเด็กๆจูเลียสเขาจะเป็นคนที่แบบ ไปเชิญมาเนาะแบบว่าเอ้ยมาเข้าร่วมหน่วยเวทมนต์ไหม <laughs> เนี่ยเขาชวนไปทั่วเลยเนาะเออ มาเข้าร่วมหน่วยเวทมนต์ไหมฉันว่านายต้องเข้าได้แน่นอนเลยอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มอบหน้ากากให้เกิดว่ากังวลเรื่องหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคเข้าใจเข้าใจ คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาสวัสดีครับบ๊ายบาย